วันนี้นะคะหลุยก็ล้างหน้าด้วยผงสมุนไพรวิตามินผิวนะคะ ก็ผสมกับโฟมล้างหน้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ สมุนไพรสครับกากกาแฟนะคะ เป็นสมุนไพรคอลลาเจนด้วยนะคะ แล้วก็ ผสมสบู่อาบน้ำแล้วนะคะ ทุกวันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยเซรั่มอะโลเวล่าตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มอะโลเวล่า ของ วิตามิน E และโบท็อกด้วยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ฉีดก่อนที่จะลงวิตามินได้เลยค่ะ ฉีดทั่วผิวเลยนะคะ ที่เราต้องการนะคะ โอ้ยนมหก เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วย มาไข่มุกเลยค่ะ พอหน้าเราชุ่มชื่นแล้วเราก็ ทาครีมมาไข่มุกนะคะ ได้เกลี่ยได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ซึมเข้า กันกับตัวไอสเปรย์อะโลเวล่าที่เราฉีดไปตัวแรกเลยนะคะ เพราะมันซึมง่ายมากค่ะ โบกโบกโบกเข้าไปเลย เห็นไหม รอยดำที่เห็นก็มีแค่ไฝแมลงวันนะคะ ผิวหน้าเราดีขึ้นจริงๆ เราใช้มา 3 เดือนเข้าเดือนที่ 4 แล้ว สำหรับ ครีมบำรุงหน้านะ ส่วนตัว ผงสครับผิว ผงที่ผสมสบู่อาบน้ำ วิตามินที่ผสมสบู่ล้างหน้า หรือว่าผสมน้ำทาสดๆนะคะ ตัวนี้หลุยก็ใช้มา 3 ปีร่วม 4 ปีแล้วค่ะ นี้เป็นปีนะคะ เพราะว่าหลุยทำมา นานมากแล้วนะคะ แล้วหลุยก็ใช้เองมาตลอดนะคะ แล้วก็ขายให้กับคนใกล้ตัวให้กับคนที่ใกล้ชิดอะค่ะ ที่ใกล้ชิด แนะนำไปแล้วก็ปากต่อปากนะคะ ก็ตัวนี้ใช้ดีมากนะคะ ก็เพิ่งได้รับ เพิ่งได้จดอย.มา ตอนนี้ก็จะขายเปิดตัวขายแบบเต็มตัวแล้วนะคะ ก็ ใช้แล้วผิวดีจริงๆแล้วก็ สามารถที่จะ แนะนำเพื่อนๆให้มาใช้ตามได้นะคะ ผิวจากที่แบบคล้ำดำทะเลนะคะ ที่เคยไปเรียนตัดผมชายนะคะ 6 เดือนนะคะ อยู่โรงเรียนที่ติดทะเลนะคะ ก็จะมีผิวที่คล้ำ ดำก้านนะคะ ก็สามารถฟื้นกลับมาได้ด้วยแค่ เราใช้ ผงวิตามินนะคะ ผสมสบู่อาบน้ำแล้วก็ล้างหน้านะคะ เป็นประจำทุกวัน แล้วก็ฉีดเซรั่มสเปรย์ตัวนี้นะคะ เป็นอะโลเวล่าโบท็อกวิตามินอ e นะคะ ช่วย ปกป้องผิวจากแสงแดดได้ด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มคอลลาเจนในใต้ชั้นผิวนะคะ ให้แข็งแรงมากขึ้นนะคะ เวลาที่หลุยแบบมีการเกิดอาการคันหรือว่า เขาเรียกเป็นผื่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ฉีดนะคะ อาการคันมันก็เริ่มเบาบางลงเนื่องจากว่ามันช่วย ให้ผิวที่อักเสบนะคะ ฟื้นฟูผิวที่อักเสบให้มันเขาเรียกอะไรอ่ะ ป้องกันผิวอักเสบอะค่ะ มันก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ จากที่แบบมันคันคันแสบคันนะคะ มันก็จะเบาบางลงแล้วก็หายไปเองนะคะ ตัวนี้ คือใช้ดีมากนะคะ เพราะว่าหรือบางทีผิวแห้งแล้วเราก็ชอบคันอะไรเงี้ยค่ะ พอเราฉีดไปปุ๊บมันก็อาการมันก็หายเลยนะคะ ตัวนี้ก็ รักมากเลย ค่ะ ก็ใช้มาตลอดนะคะ เลยก็คือตอนนี้หน้าที่ปังมากเลยก็คือ Happy Go กับ Acne นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเน้นใช้ตอนเช้านะคะ ส่วน ตอนเช้าเราก็ผสมตัวนี้ไปด้วยนิดนึงนะคะ ส่วนตอนกลางคืนหรือก็จะเน้นแค่ Happy Go กับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตอนเช้าก็ฉีดก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย Acne กับ Happy Go ผสมกันนะคะ ตอนนี้ก็จะได้เวลานอนแล้วนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆฝันดีนะคะ ตื่นมาหน้าปังหน้าสวยกันทุกคนเลยนะ